สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ตะลึงทั้งงานใบเตยอาร์สยามใส่ชุดนี้ขึ้นคอนเสิร์ต ไม่วายถูกวิจารณ์สนั่น เป็นนักร้องลูกทุ่งที่ขึ้นชื่อในเรื่องความแซ่บจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากใบเตยสุธีวรรณกุญชร โดยฉายาที่ติดปากคือ ถ้าไม่สั้นเสมอหูอย่าเรียกหนูใบเตย หลายๆ คนคงจำกันได้ ซึ่งฉายานี้ได้มาหลังจากที่ปล่อยเพลงแน่นอก ซึ่งเป็นเพลงที่โด่งดังมาก ล่าสุดสาวใบเตยได้ขึ้นร้องเพลงที่งานพัทยามิวสิกเฟสติวัล โดยชุดที่เธอได้สวมใส่ขึ้นคอนเสิร์ตในครั้งนี้ นั้นเป็นชุดสุดแซ่บคล้ายชุดว่ายน้ำวันพีซสีดำเว้าสูง พร้อมทั้งสวมทับด้วยเสื้อซีทรู บอกเลยว่าลุคนี้แซ่บเวอร์ แต่หลังจากที่มีคลิปเผยแพร่ในโลกโซเชียล กลับเกิดกระแสวิจารณ์สนั่น เพราะหลายคนนั้นมองว่าชุดนี้ดูโป๊จนเกินไป โดยคอมเมนต์ต่างๆ อาทิ ปกติคุณใบเตยก็ใส่สั้นอยู่แล้ว แต่ครั้งนี้ดูไม่ค่อยเซฟเลยค่ะ อาจจะด้วยเนื้อผ้าเกินงาม ลูกทุ่งต้องแต่งแบบนี้นะ ถึงจะร้องเพลงได้ ความรู้ใหม่ ชุดนี้เกินงามมากแม่ ชุดเห็นแล้วจะบ้าตาย ไม่ต้องใส่จบเลย ท่อนบนโอเค ท่อนล่าง หือตะลึง นอกจากนี้ยังมีชาวเน็ตอีกฝั่งเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในเรื่องความแซ่บและเรื่องหุ่นของใบเตยด้วยค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ ดอท คอม ค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ